ประธานครับขออนุญาตสอบถามเพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากทั้งสองท่านนะครับ ก็คือว่า ก่อนที่จะมาสรุปว่าเป็น 4D เนี่ยมันควรที่จะต้องมีแผนหรือว่ามีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนก่อนใช่ไหมครับว่าเนื้อหาที่จะสื่อสารมันคืออะไร อย่าง 4D อย่างที่ท่านปฏิพัฒน์พูดถึงการไปสัมผัสสสสวตัวเป็นๆห้องสุริยันจันทรามันคือ 4D ที่มันชัดเจนกว่าไหม ผมก็พยายามที่จะคิดช่วย ทางเรื่องของสารสนเทศนะครับว่าถ้าจะต้องมี 4D เนี่ยประชาชนจะต้องมาเรียนรู้เรื่องอะไร ถ้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาประชาธิปไตย ว่าถ้าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราจะต้องมาเดิน ย่ำรอยเดิมจากตั้งแต่2475เป็นต้นมาให้คนมาสัมผัสแก๊สน้ำตาหรือเปล่าสัมผัสน้ำจากรถน้ำจีโน่เหรอครับ ต้องประมาณนั้นหรือเปล่าครับคือมันต้องมีเนื้อหาสาระ ก่อนนะว่าเนื้อหาที่เราอยากเห็นมันคืออะไรที่คนจะมาสัมผัส กระสุนยางปี53เหรอ <laughs> คือมันต้องมีสาระก่อนว่าสัมผัสเพื่อที่เรียนรู้อะไรแล้วกลับออกไปเนี่ย สิ่งที่ประชาชนได้รับเพื่อกลับไปเติบโตไปพัฒนาประชาธิปไตยมันคืออะไรซึ่งเท่าที่ฟังมายังไม่เห็นเรื่องนี้เลยว่าตกลงสาระมันคืออะไร ที่สำคัญนะครับเมื่อพูดถึงสาระ ของสื่อคือเราพูดถึงเรื่องของคอนเทนต์ content is the king ใช่ไหมครับเมื่อไปดูเรื่องของงบประมาณเนี่ย หนึ่งเรื่อง movie หนึ่งเรื่อง 10,000 บาทเนี่ย มันจะได้คุณภาพแค่ไหนครับ ปกติตอนนี้นะครับเราว่าจ้างทีมถ่ายทำคลิปสั้น2นาทีเนี่ยก็เป็น10,000 บาทแล้วครับ นี่หนัง 4D 15 นาที 10,000 บาทมันจะได้คุณภาพอะไร มัน คอนเทนต์มันสำคัญกว่าแต่งบประมาณ จิ๋วเดียวครับแต่ว่าโครงสร้าง 4D โอ้โหเป็นร้อยล้าน ประกอบกับอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านประสิทธิ์กล่าวนะครับว่าของเอกชนเนี่ย 4DX เข้าใจว่าเป็นหลักร้อยที่นั่งนะครับ60 ล้าน แต่นี้ของเรา40ที่นั่งนะครับไม่ใช่80ที่นั่งนะครับถ้าดูจาก เอกสารที่มานะครับ180 ล้านเนี่ย200 ล้านนี่คือ40ที่นั่งเองครับ ขอบคุณครับ
ครับเชิญชี้แจงแล้วก็ผมขอย้ำประเด็นท่านพัสลินนะว่าที่กฟผ.เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าท่านรู้เนี่ยจะไปดูงานมาเนี่ย มันใช้งบหลวงหรือว่างบอะไรครับ
ครับผมขออนุญาตนะครับ ที่เห็นว่ามีโรงหนังสี่มิติที่กฟผ.นะครับอันนี้ผมไม่ได้ไปร่วมกับคณะนะครับก็จะมีที่ท่านเลขาแล้วก็มีน้องที่เคยไปนะครับแล้วก็เห็นว่ามีที่พิพิธภัณฑ์เด็กก็จะมีระบบโรงหนังสี่มิติเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นการขอความอนุเคราะห์เข้าไปชมแล้วก็ไปศึกษาดูงานนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านสสหลายๆท่านถามเรื่อง จริงๆแล้วในการมาเยี่ยมชมสภานะครับก็เหมือนชม 4D โดยตัวเองอยู่แล้วซึ่ง เวลาที่คณะนำชมที่มานะครับปกติเจ้าหน้าที่ของเรานะครับที่มีอยู่15คนก็จะบรรยายทุกอย่างนะครับถ้าเป็นวันประชุมเนี่ยก็จะพูดไปก่อนในห้องที่เราไปขอเขามาใช้ชมวิดีทัศน์ความเป็นมาแล้วก็บอกว่าใครนั่งตรงไหนใครทำหน้าที่อะไรนะครับแล้วก็วันที่ไปมีการประชุมเนี่ยก็จะเข้าไปชมการประชุมเฉยๆนะครับแต่วันที่ไม่มีประชุมเนี่ยครับก็จะเข้าไปประชุมแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะบรรยายว่าใครนั่งตรงนี้ตรงนั้นใครมีคำถามเขาจะสอบถามว่าเวลาสสในที่ประชุมอ่ะเขาทะเลาะกันจริงไหมเขาด่ากันจริงไหมนู่นนั่นเจ้าที่เราก็จะให้ทำให้ correction นะครับก็คือทำให้เขาเข้าใจว่าเอ้ยมันเป็นบทบาทของเขาในการที่จะรักษาสิทธิประโยชน์เพื่อประชาชนนะครับเช่นเดียวกันครับ